ช่อง Saranya Thaemphudsa นะคะโอ้ยหน้าตาเนาะ ยิ่งไกลในสวีเดน ไปขับรถ ไปทำงานค่ะก่อนไปทำงานเดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ มาแล้วมาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ใดตื่นบ้างใครตื่นบ้างแล้วเอ่ย สวัสดีค่ะ <chuckles> ผู้ใดตื่นแล้วบ้างเนาะ สัก15 นาทีนะคะเพื่อความ นี่นะคะKiruna สวีเดน Hello hello good morning everybody. Is Kiruna Sverige Sweden วันนี้วันเสาร์นะคะวันนี้วันเสาร์แล้ว <laughs> ไปไหนดีมาแล้วค่ะสวัสดีหนึ่งท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอ้ยปิดเสียงไหมเนาะไม่ได้ปิดนะคะเปิดเนาะ ได้ยินไหมคะ โอเคนะคะ <coughs> เดี๋ยวขับวนๆๆๆนิดนึงนะ ขับวนๆๆๆนิดนึง Kiruna สวีเดน Is Kiruna สวีเดน <laughs> ผู้ใดน้อสวัสดี วันเสาร์สวีเดนนะคะวันเสาร์ ขณะนี้เวลาเขาก็กำลัง สร้างเมืองนะคะ โอ้ย นี่นะคะนี่แหละเมืองนะคะเมือง อ้าว อย่าเฝ้านี้ไปไหนมา ขึ้นรถไปทำงานด้วยกันก่อน Good morning ลา แอนลูเลสวีเดน เช้าวันเสาร์ก็จะเงียบหน่อยนะคะโอ้โหแต่นี่ค่อนข้าง เมืองเล็กๆนะคะที่นี่นะมี ผู้คนไม่เยอะนะคะไม่กี่หมื่นคนเองนะ มีแต่ เขามาทำงานกันนะคะ สวัสดี3ท่านแรกนะคะมาแล้วมาแล้ว เข้ามากดแชร์กดเลิฟกดไลค์กดเป็นกำลังใจแน่ เดี๋ยวเราไป ที่เดิมเนาะ คอยดูจะมีที่กลับรถหรือเปล่านะคะ <laughs> โอ้ยเนาะหวังว่าไม่ติดนะ สวัสดี ทั้ง5ท่านนะคะสวัสดีค่ะ เราสิไปไหนดี พาชมรอบๆนะคะสรัญญาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกมาทำงานนะคะ มาทำงานก็จะขับ ไปเรื่อยๆ ขับไปเรื่อยๆมันรถขายโอ่งนะ พาชมเมืองนะคะ เข้ามาแล้วก็กดเลิฟกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ <laughs> ที่นี่ก็เคยมาครั้งแรกพ.ศ. 2017 นะคะ 2017 เนาะมาทำงานนะคะ เนี่ยเมืองเนี่ยนะคะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยว เขาย้ายเมืองนะคะเขาย้ายเมืองนะมา เดี๋ยวก็จะขับวนๆกลับนะคะเดี๋ยว สวัสดี6ท่านแรกค่ะ เห็นทางเดียวก่อนนะคะเดี๋ยวขากลับสรัญญาจะพากลับไปอีกทางหนึ่งเนาะ ได้ยินนะคะ ไม่ใช่ปิดเสียง ครึ่งชั่วโมงนี้ไม่รู้จะถึงไหนนะคะ ไปทางนี้แล้วกันเนาะ ทางนี้ก็จะเห็นเหมืองนะคะทางนี้จะเห็นเหมืองแหละ โอ้โหเขาไอ้นี่นะคะเขา นี่เห็นไหมคะเนี่ย เขาว่าเขาจะย้ายอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเขาจะย้ายโบสถ์เนี่ยนะคะเห็นไหม เห็นโบสถ์ไหมคะ โบสถ์สีน้ำตาลนะคะเนี่ยเขาว่าเขาจะย้ายนะ เห็นไหมคะ น่าจะเห็นเนาะ <laughs> เดี๋ยวสรัญญา ทางนี้ เห็นโบสถ์ไหมคะเห็นโบสถ์ไหมเดี๋ยวสรัญญาจะพาลงไปนี่แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวสรัญญาต้องไปทำงานแล้วนะคะ ก็15 นาทีน่าจะไอ้นี่นะ สวัสดี8ท่านนะคะเข้ามาก็กดเลิฟกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจนี่นะคะนี่เขาก็จะย้ายหนีหมดนี่เลยนะคะเห็นเมืองไหมคะ <laughs> เมืองข้างหน้านั้นนะ Kiruna สวีเดนเดี๋ยวสรัญญาต้องเลี้ยวกลับแล้วค่ะเดี๋ยวจะไม่ทันงานนะคะ โอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก่งจังเลย ทางตรงนี้เขาปิดนะคะทาง เห็นเมืองบอเห็นเมืองบอสรัญญาจะกลับรถทางไหนดี โอ้แป๊บหนึ่งนะคะ เห็นเหมืองบ่อค่ะเห็นไหมคะเห็นเหมืองบ่อ นี่นะคะเหมืองใต้ดิน ที่ใหญ่ที่สุดนะคะที่ลึกที่สุดว่างั้นเถอะ โอเคสรัญญาจะขับรถไปทำงานแล้วนะคะ อันนี้ก็ชมทางนี้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่า สรัญญา ขอก็10 นาทีนะ15 นาทีนะคะ เพราะว่าต้อง เตรียมตัวทำงานนะคะเดี๋ยวจะขับรถไปทำงาน อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ อากาศก็โอ้โห3 องศาเองนะคะ อากาศ3 องศาขณะนี้เวลาก็6 โมงกับ37 นาทีสรัญญา เข้างาน7 โมงแหละ <laughs> ต้องรีบ <laughs> เมืองนี้ก็ค่อนข้างจะ เงียบดีหน่อยนะคะ มาแล้วค่ะ 12 ท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็ ฝากกดเป็นกำลังใจให้หญิงไทยในสวีเดน Saranya Thaemphudsa ที่นี่ Kiruna สวีเดน อากาศก็ 3 องศาเองนะคะ โอ้ วันนี้หนาวหนาว <laughs> วันนี้เย็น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  เย็นเย็นเย็น ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังไม่ลืมสรัญญาเนาะ ขับรถไม่ไอ้นี่แล้วนะคะ เพราะว่ามันหยุกหยิกมากเลย วันนี้ก็วันเสาร์ 25 แล้วนะคะ หลายท่านก็ได้รับทรัพย์ไปแล้วนะคะ ส่วนสรัญญายังเงียบๆอยู่ มันก็ไปได้หลายทางนะคะ ก็เนาะ ไปได้หลายทาง แต่สรัญญาก็กลับมาที่เดิมนะคะ เพราะว่าเพื่อความ แน่ใจนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเราเนาะ จัดเวลาไม่ได้นะคะ หมายถึง จับไม่ได้ว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวจะกลับไม่ทันมาทำงานนะคะ ก็ เอาทางที่สะดวกก็แล้วกันเนาะ เอาทาง <laughs> เพราะนานแล้วไม่ได้มานะคะ ที่นี่ Kiruna สวีเดน สวยงามนะคะ สวีเดนนี่สวยไปหมดแหละ ฝากกดแชร์กด love กดไลค์กดเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แต่ว่า แดดออกไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีหมอกนิดๆเนาะ เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ ที่รู้เหลียวนะ แต่ที่นี่ไม่ตกนะคะ เขาบอกว่าฝนจะตกที่นี่ แต่ที่นี่ไม่ตกนะ Hello, welcome everybody. Thank you, thank you. <laughs> กว่าจะมีคนเข้าชมก็ใช้เวลา อันนี้จะมาทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไป ยืนไลฟ์ตรงนู้นนิดหนึ่งนะ เข้าไปไลฟ์นิดหนึ่ง สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย แป๊บหนึ่งนะคะ ขับรถอยู่เนาะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย อ้าว พามาที่ อ๋อ คุณอา คุณแอน คุณแอนนะ คุณแอนเนาะ คุณแอน <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายเนาะ อยู่ขับรถอยู่ซ้ายมือใช่ไหม ใช่ใช่ค่ะ พวงมาลัยซ้าย อ๋อ ค่ะ อืม อืม น้องแอน อ๋อ น้องแอนนะคะ เอ๊ะ เมื่อวานนี้ชื่อแอน คนละคนนะ อ๋อ ขอบพระคุณค่ะ เอาโชว์แป๊บหนึ่งนะคะ ขึ้นไลฟ์ <laughs> เดี๋ยวจะลืมสรัญญาก่อนเนาะ อุ้ยอายนะคะ มัดผมกระลุ่งกระดิ่งนะ เพราะว่าทำงานมันฝุ่นนะคะ ต้องมัดผมนิดหนึ่งเนาะ ถนนโล่งสะอาดมาก ใช่ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะ แทบจะไม่มีไอ้นี่เลย ขอบพระคุณมากค่ะ เออ ขับรถ ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทำงานค่ะ ทำงานเนาะ ทำงานถึงทุ่มครึ่งเลยนะคะ ก็อาจจะขึ้นไลฟ์แบบนี้นิดหน่อยเนาะ <chuckles> เพื่อไม่ให้ลืมกันนะคะ เพื่อไม่ให้ลืมสรัญญาเนาะ ขอบคุณค่ะ love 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 ไม่มี อ๋อ อ๋อ ถ้าขับรถ มันก็จะเป็นฝุ่นนะคะ เพราะว่ามันอยู่ใน ไอ้นี่นะ แต่ปิดหน้าต่างก็ไม่มีนะคะ ขอบพระคุณค่ะเนาะ เดี๋ยวอีก1 นาทีสรัญญาลงแหละเนาะ ได้พาชมนิดหนึ่งแล้วนะคะ <laughs> พาชมนิดหนึ่งแล้ว แป๊บหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็ที่ข้างๆที่ทำงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ขอโทษนะคะ ก็จะเป็นที่หลุม บ้านเราก็ สุสานแหละเนาะแถวนี้อ่ะ นี่นะคะเนาะ นั่นแหละ เสียงนกร้องด้วย กระเจียวกระเจียว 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 เสียงนกน่ารักมากเลย ค่ะค่ะขอบพระคุณนะคะเนาะ ขอบพระคุณหนึ่ง love หนึ่งไลค์นะคะที่ให้สรัญญา เสียงนกน่ารักมากเลยคิดถึงนกน้อยที่บ้านนะ ใช่ใช่ค่ะอู้ใหญ่มากๆเลยนะคะนู่นไปถึงสุด ลูกหูลูกตาเลยค่ะ โบสถ์เมื่อกี้นี้นะคะโบสถ์เมื่อกี้นี้ที่สรัญญาบอกน่ะแต่ว่าไม่ได้จอดรถเนาะอันนั้นเขาก็จะย้ายนะคะเขาสงสัยจะย้ายมาตรงนี้แหละเนาะ <chuckles> น่าไปเดิน มาสรัญญายังไม่ได้เดินเหมือนกันนะคะ เพราะว่า โอเคนะคะเนาะ พบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะเดี๋ยวมีให้ชมอีกนะคะสวัสดีค่ะ Tack så mycket alla titta vi ses nästa gång. Bye bye everybody see you again later love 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 นะคะ ขอบพระคุณคุณแอนค่ะอุ้ยนู่นนู่นนู่นอุ้ยดูนกจะไปแล้วนกก็มานะ โอ้ยนกหยอกกันนกหยอกกัน นกหยอกกัน บ๊ายบายค่ะโอ้ไม่อยากลงเลยเนาะ <chuckles> แต่ก็ต้องไปทำงานนะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดี